จะแข่งรถสายตาจะต้องดี
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู receiver
สายตาดีเหมือนเหยี่ยวเจอเจอดีเรดาร์เรดาร์
ตัว Onkyo ครับ TX-NR หกห้าหก นะครับ แจ้งมาว่า ไม่มีเสียง center กับ surround นะฮะ อันนี้เปิดลองอยู่
อื
เดี๋ยวจะลอง
มสีอะไรวะสีอะไรวะ
เช็ค เอ่อ
เฮ้ยชัดเลยเอ้ย
เฮ้ย
ลำโพงดูนะฮะ
เหลพอหรือยังวะ
เห็นชัดเลยนักเรียนห้อง สอง บี เธอชื่อนัสกิวันนี้นุ่งสีขาว
เฮ้ย นี่แกสนุกมากหรือไง
แอบดูกางเกงในเป็นยาบำรุงหัวใจฉันเว้ยแกสีเธออยู่ไม่ใช่เหรอ
เปล่า
ไอ้ปะ
front ดัง center ไม่ดัง surround ขวาไม่ดัง ซ้ายดัง sub ดัง มาดูภายในเครื่องนะครับ ภายในเครื่องก็จะมี ฝุ่น แต่นี่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ผมจะดูก่อน ไล่หาสาเหตุดูก่อนนะครับว่า เกิดจากอะไร นะฮะ มาดูว่า ชุด volume ปกติหรือเปล่า ใช้ scope วัดดูนะครับ
รับไปเถอะ มันควรจะเป็นของเธอ
ผมจะวัดดู ก่อนถึงภาคขยายนะครับ ไล่จากจุด ตัวนี้เป็น surround
อืมเข้ม
ขวา มีสัญญาณ
เข้มข้น
ก็แสดงว่า
อืมปล้นแหละอืม
ชุด
อ๋อ
เอช ดี เอ็ม ไอปกติ
จิ้มจิ้มจิ้มตัง
มาหา volume
เฮ้ย
เข้า power
อืมจิ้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 มตัง
เราต้องดูจากหลัง power นะครับว่า
เฮ้ย
อืม
เสียงออกไปที่รีเลย์ที่
กิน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 ตัง
ลำโพงหรือเปล่า ส่วนอีก channel หนึ่งคือ center
พ่อเป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ยฮะลูกของเงินแค่ล้านเยนยังไม่ยอมให้ลูกอีกฮะ
center มีนะครับ
ทำแบบนี้แก่ตัวไปจะไม่มีใครเลี้ยงนะพ่อ
center มีเสียง
ฉันเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งใคร
เลี้ยงได้ยังไงแล้วถ้าผมไปช้ำโลกแล้วพ่อถูกทอดทิ้งใครจะดูแลพ่อ
เราต้องวัด
ฉันมีปั๊มไว้หากินน่ะ
ภาคขยาย
นี่เงินค่ะเจ้านาย
ทางออกเลยนะครับ
ถ้าพ่อตายยังไงปั๊มนี้ก็เป็นของผมอยู่ดีอ่ะเข้าใจไหมพ่อ
ขอบคุณค่ะ
คิดซะว่าผมขอเบิกมรดกล่วงหน้าก่อนก็ได้
ไม่มีเสียง
เบิกล่วงหน้างั้นเหรอ
มีสัญญาณเข้าภาคขยายก็จริงแต่ไม่มีสัญญาณออก
อืมมันเป็นสิทธิ์ของผม
เออโรงงานที่ฉันเลี้ยงแกมา ตอนนี้แกติดหนี้ฉันอยู่แปดล้านหกแสนสามหมื่นห้าพันเยนเบิกล่วงหน้าแกทำอะไรให้ฉันบ้างฮะไอ้แชมป์โลก
ดู surround surround ขวา
เออ
ฮะ
ไม่มีเสียง
อืม
นะครับ
แล้วจะรู้ไหม
ไล่ง่ายๆเลยคือ ชุดชุดไดอาจมีปัญหา เดี๋ยวมันลอง
สวัสดีครับเติมเก้าหนึ่งและโซฮอครับ
ชุดไดดูครับ ตอนนี้ว่างครับ วัดดูเล่นๆได้ครับ
เทพเจ้าสิ้นสายฟ้าแห่งอากิระอยู่ที่นี่ใช่ไหม
หาสาเหตุไปเรื่อยๆนะครับ
ขอโทษนะ ผมไม่รู้จัก
พ่อรีบเกะกะตังค์ก็ไม่ให้ โอ้โห ดูนี่ดิ รถมันต้องอย่างนี้สิ
เฮ้ย
โครงรถเยี่ยม ขอบล้ออลอย ว้าว ล้อสุดยอดจริงๆเลย โอ้โห คันนี้แพงตายห่าเลยนะเนี่ยรถคันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
เทพเจ้าสิ้นสายฟ้าแห่งอากิระใช่ไหม
ฉันเองอะ
แต่ฉันได้ยินว่าเขาเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันที่นี่นี่นะ
ใช่ ฉันจะเป็นเจ้าของที่นี่
Like that, right here like a tail like that. Spaceships like a real that. Kiss me.
เบิ่งแต่คนมีกันนี่เลย
Count tap. Like that. I was made like this, don't miss.